คุณผู้ชมครับการฝึกซ้อมครั้งแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยบนดินแดนของซาอุดิอาระเบียเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยการฝึกซ้อมนั้นเน้นไปที่การทบทวนแท็กติกที่ได้เรียนรู้จากการเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์ครับ การฝึกซ้อมของทัพช้างศึกไทยที่สนามอาริยาสเตเดียมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเพื่อติวเข้มแท็กติกก่อนจะลงเจอกับซาอุดิอาระเบียในวันที่หนึ่งกันยายนนี้การฝึกซ้อมมีสื่อท้องถิ่นซาอุดิอาระเบียอย่าง เอ็ม ซี อาร์ และผู้สื่อข่าวทีวีอาซาฮีของญี่ปุ่นที่สนใจสัมภาษณ์ทัพนักเตะไทย เฮดโค้ชทัพช้างศึกเปิดเผยว่าอากาศที่ซาอุดิอาระเบียค่อนข้างร้อนแห้งซึ่งจะต่างจากกาตาร์ที่มีความชื้นมากกว่าส่งผลให้นักเตะจะคอแห้งได้ง่ายนักเตะจึงต้องปรับตัวแต่ว่าทุกคนก็ทำได้ในระดับที่น่าพอใจขณะที่การฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการก่อนการแข่งขันจะเป็นการฝึกซ้อมแบบเบาๆซึ่งเจ้าถิ่นจัดให้ไทยฝึกซ้อมเวลาเดียวกับที่คิกออฟคือเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นจึงเป็นโอกาสให้ไทยได้ทดสอบสภาพสนามรวมถึงแสงไฟต่างๆ
พวกเราก็คงเห็นแล้ว น้องๆก็เพิ่งมารู้ว่าบางอ้อว่ามันร้อนจริงๆ ฉะนั้นถ้าเราไม่มาไม่ได้มาปรับนะมันก็จะมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องของเกมวิธีการเล่นเราอยากจะเล่นให้สนุก หมายความว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการแต้มจากซาอุดิอาระเบียนะครับ เราก็ต้อง บอกตรงๆว่าเขาเป็นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เขาผ่านบอลโลกมาสี่ครั้งแล้วนะครับ
ด้านเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารของทัพช้างศึกก็ได้เปิดเผยว่าจากการที่ได้มาปรับตัวที่ประเทศกาตาร์ทำให้สามารถปรับตัวกับอากาศที่ซาอุดิอาระเบียได้ง่ายขึ้นโดยอากาศของที่ซาอุดิอาระเบียนั้นจะร้อนแห้งกว่าทำให้เกิดอาการคอแห้งได้ง่ายแต่ก็ได้หาวิธีการในการปรับแก้ไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็มาปรับอีกนิดนึงครับผมเพราะว่า หลังจากที่เราไปเก็บตัวที่กาตาร์เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะร้อนชื้น แต่พอมาที่ซาอุเนี่ยมันมันเป็นร้อนแห้งครับผมแล้วก็ เวลาซ้อมๆไปเนี่ยมันก็จะมีมีคอแห้งมีแสบจมูกนิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาครับผมก็เดี๋ยวเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ทัพช้างศึกจะมีคิวลงฝึกซ้อมอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งจะเป็นการฝึกซ้อมตามระเบียบของ เอ เอฟ ซี ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับเวลาของบ้านเราก็คือ ศูนย์นาฬิกากับสามสิบนาทีครับวิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับ